สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเอ่อผมนะครับเอกกี้นะครับก็ได้นะครับพามานะครับที่สวนนะครับมะพร้าววันนี้เราพามาเที่ยวสวนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้มาถึงนะครับสวนของพี่เขานะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะครับ ว่าพี่เขาเนี่ยปลูกมะพร้าวอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อยู่ที่ไหนหรืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเรามาคุยกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อชาตรีนะครับ อยู่ดำเนินสะดวกเนี่ยครับจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับ ที่บ้านผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมฮะ จำนวน สิบไร่เอ้ทั้งหมดสิบไร่จำนวนสี่ร้อยห้าสิบต้น ครั้งแรกที่ผมซื้อน้ำหมักมาคือครั้งแรกเลยผมเอามานี่ครับเอามาราดโคนก่อนซื้อมาสามถังเอามาราดโคนก่อนแล้วพอให้มันปรับสภาพดินเรียบร้อยพอปรับสภาพดินเสร็จประมาณสักเดือนหนึ่งผมก็เอาเริ่มเอามาใหม่อีกสามถังเอามาฉีดทางใบครับทีนี้ฉีดทางใบแล้ว พอฉีดทางใบเสร็จแล้วครับเราก็ ต้องรดน้ำอีกทีหนึ่งพอฉีดเสร็จเราต้องรดน้ำซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อเพื่อต้องการให้มันกินทางทางใบด้วยแล้วก็พอมันหล่นมาทางพื้นเราก็ได้รดน้ำให้กินทางดินอีกรอบหนึ่ง มันจะได้สองทางเลยครับอย่างนี้ นะครับผมถ้าฉีดทางใบนะครับมันจะได้ทางที่ทางใบคือเราจะได้ทั้งป้องกันตัวบินครับตัวบินที่จะมาไข่มาวางไข่เนี่ยมันช่วยในการขับไล่ได้ครับไม่ให้แมลงมารบกวนแล้วหนอนจะไม่เกิดเพราะเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะไล่ตัวบินพอไล่ตัวบินปุ๊บ แมลงก็จะไม่เกิดหนอนก็จะไม่เกิดครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับมะพร้าวผมไม่ได้เรื่องเลยนะครับตัดขาวๆหนึ่งได้พันสองพันลูกสองสามพันลูกเต็มที่เลยสิบไร่นะฮะ แต่พอตั้งแต่ผมใช้น้ำหมักมาคือมะพร้าว ฉีดประมาณสองสามครั้งไปแล้วเนี่ยมะพร้าวจะเริ่มติดแล้วครับติดดกมากเลยตัดคราวนึง พอเริ่มตัดได้นะครับคราวๆหนึ่งจากเคยสองได้เคยสองสามพันลูก ต่อครั้งนะต่อไปตั้งแต่ใช้มาเนี่ยมะพร้าวไม่เคยต่ำกว่าห้าพันลูกเลยมีแต่ห้าหกพันบางทีบางครั้งเยอะที่สุดเลยเป็นหมื่นลูกเลยนะครับสิบไร่เองนะครับ มะพร้าวสิบไร่ได้เป็นหมื่น ไอ้เรื่องการฉีดนะครับของเรา ประมาณยี่สิบวันนะครับ พอยี่สิบวันตัดมะพร้าวปุ๊บประมาณยี่สิบวันคือ ขั้นต่ำหมดเลยเอาประมาณยี่สิบห้าวันเนี่ยพอเราตัดมะพร้าวได้ได้ยี่สิบวันปุ๊บพอวันที่สองที่สามเราก็เริ่มหาซื้อยามาประมาณยี่สิบห้าวันเนี่ยเราก็ฉีดให้มันติดต่อกันแต่ทุกครั้งนะครับ ผมบอกไว้เลยว่ายาตัวนี้ต้องใช้ระยะเวลาเราต้องใช้ระยะเวลาหน่อยต้องฉีดประมาณสามครั้งไว้แล้วเราจะได้เห็นเห็นผลชัดเจนแน่นอน ครับ ผมขอสรุปนะครับ ประมาณสามเดือนจะเห็นผลแน่นอนครับก่อนที่ผมจะใช้น้ำหมักเนี่ยผม ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งใส่หนหนึ่งเดือนใส่หนหนึ่งจาก จากเดือนใส่หนนะครับต่อต่อไปนี้ที่ตั้งแต่ใช้น้ำหมักมาคือ พอเราใช้น้ำหมักปุ๊บการใส่ปุ๋ยแล้วก็เริ่มห่างไปประมาณสามเดือนถึงใส่ทีหนึ่ง สามเดือนเพราะเราฉีดน้ำหมักทุกครั้งอยู่แล้วไงทุกเดือนอยู่แล้วเราก็จะห่างเรื่องการปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปประมาณสามเดือนใส่ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ลด ลดต้นทุนของการใส่ปุ๋ยอีกครั้งอีก ครับผมเมื่อก่อนใช้สูตรสิบหกนะครับ ปุ๋ยเออปุ๋ยตัวนี้ก็ดีแต่ว่าคุณภาพพอดีนะครับแต่ว่าพอใส่ใส่ไปแล้วเนี่ย มะพร้าวของเราอ่ะมันติดมันติดดีจริงแต่ว่ามันผลมันร่วงครับมันไม่อยู่มันมันชอบร่วงเยอะแต่พอเรามาใช้น้ำหมักแล้ว การ การแตกต่างคือพอเราฉีดทางใบเอ้ฉีดทางใบแล้วเนี่ยลูกจะติดดีป่ะไม่ค่อยร่วงครับ ตอนนี้ปริมาณที่มะพร้าวของเราได้คือติดติดแต่ว่ามันร่วงแล้วพอเราเริ่มฉีดตัวนี้มามันลูกมันเยอะขึ้นจากเคยได้ จากไม่เคยที่เราไม่เคยใช้นะครับเหลือ มันร่วงหมดเหลือประมาณสองพันมาลูกพอเราเริ่มใช้น้ำหมักขึ้นมาเนี่ยพอเริ่มมาน้ำหมักฉีดขึ้นมาแล้วมันก็จะมี ลูกก็จะติดดีครับได้ปริมาณมากขึ้นครับลูกจะใหญ่ขึ้นด้วยลูกใหญ่แล้วก็ลูกดกขึ้นครับ แล้วน้ำจะใสดีนะ น้ำในคลองจะใสดีมากเลย น้ำจะไม่ไม่เหม็นเน่าอ่ะ น้ำจาก เมื่อก่อนในน้ำเหม็นเน่าเลยนะครับเอาทางมะพร้าวลงไปทิ้งในน้ำนะทำคลองกราฟครับน้ำจะเน่าหมดเลย พอเราเอาตัวนี้ไปฉีดนะพอมันลงไปในดิน ลงไปในน้ำนะน้ำก็จะไม่เหม็นเลยครับ
มันคือเหมือนกับว่า เหมือนอะไรนะเหมือน เหมือนเป็น อี เอ็ม อะไรนะ
อ่าถ้าเหมือน อี เอ็ม นั่นแหละครับน้ำประมาณยี่สิบลิตร
อ่าถังนี้ยี่สิบลิตรถูกไหม
ครับ อันนี้น้ำยี่สิบลิตรอ่ะ
แล้วตัวอันนี้ก็ไปยี่สิบซีซีเอ้ยเท่าไหร่
อันนี้ร้อยซีซีครับ
ฮะ
ร้อยซีซี
เติมเติมไปร้อยซีซีเหรอ
ครับ
อ๋อเพราะว่ามันไปเจือจาง
ร้อยซีซีส่งน้ำยี่สิบลิตร แต่มะพร้าวไม่ต้องกลัวครับ มากได้ไม่เป็นไร เยอะได้ไม่เป็นไรมะพร้าวมันไม่ไม่ไหม้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรอืม
ไม่เป็นไรครับยิ่งเยอะยิ่งดีมะพร้าวนะ ใส่หมดไปเลย
ไม่เป็นไรเข้มเข้มนิดนึง
ครับ มะพร้าวนี้มะพร้าวใบมันหนาไง ใช้ได้ครับไม่ต้องกลัว
เสร็จแล้วหลักการก็คือดูดจากนี้
เนี่ยครับแต่ผมเนี่ยปล่อยแล้วผมปล่อยน้ำยาวไปแล้วเดี๋ยวผมก็ฉีดอ่ะเวลาถือถือขึ้นมาเองเลย
เดี๋ยวนะ ประมาณประมาณเอา
ครับ เนี่ยปล่อยยาลงไปแล้วนะ
ประมาณเอา
ปล่อยยาลงสายลงไปนะ เราก็จะดูดขึ้นไปพ่น เดี๋ยวกินก็มาละ
โอเคมีกลิ่นแล้ว
มียัง
มี
<laughs> ที่
ออกเลย
ที่ไปแล้วใบจะให้ไอ้ใบมันจะเลี่ยมเลยอะ ใบเลี่ยมดำเลยแล้วไม่มีเพี้ยแป้งเกาะเลย
ไอ้ศัตรูพืชก็ไม่มีถูกไหม
ครับ เนี่ยเพี้ยแป้งก่อนใต้ใบเผาเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็นเป็นเหมือนกับ อี เอ็ม แล้วเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรไปด้วยเลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
และไอ้ลักษณะอย่างนี้ก็แมลงก็ไม่ค่อยเกาะนะ
ไม่มีเลยอ่ะ
มีไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
ถ้าเราฉีดอยู่ประจำมาแมลงจะไม่เกิดเลย
อ่าแล้วก็ช่วยทำให้สมบูรณ์ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนเนี้ยลูกเลิกได้ลายมาเลยลายเพราะมัน
มะพร้าว
มันมีตัวไถไง
ที่ถ้าเราใช้ตลอดเนี่ยมะพร้าวมีช่วงขาดคอไหม
ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีขาดหรอกครับเนี่ยดู
มันมันก็จะสม่ำเสมอถูกไหมฮะ
ติดมันติด ติดเสมอเลยนะครับ
ช่วยช่วยทำให้ลูกดกสม่ำเสมอ
ใช่เลยดูคุณอาดูเลยติดหมดเลยทุกต้นไหม
อืม อ่า
ต้นเหมือนกันหมดอ่ะ
อืม
แบบมันเหมือนกันหมดเลยทุกต้นข้างในเลยเหมือนกันหมดเลยแบบเนี้ย
อ๋อ
ติดดีมากครับ มันดูดิคุณอาดูมันติดเลย ลายลายใหญ่ๆนะ
เพราะงั้นสายเนี่ยเราต้องทำไว้ยาวๆสิเพราะว่ามันก็ต้องไปเรื่อยใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่